สวัสดีนะครับ อันนี้คือจะมาลองทำเป็น คลิปปาเบิ้ลนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเนี่ยถ้าไม่ใช้ macro จะไม่สามารถกดได้นะครับ อันนี้ผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะทางบางทีอาจจะแบบว่า ไมค์มันบังตรงช่วงมือผมหน่อยนะอาจจะแบบว่ากดติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะเนี่ยนะฮะ เนี่ย ทำไมจะกดไม่ติดฮะเนี่ยดูนะ อันนี้คือมือนะเนี่ยแต่ผมไม่รู้นะว่าในไมค์ผมเนี่ยมันจะได้ยินเสียงไอ จากคีย์บอร์ดอะเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมจะพยายามกระแทกนะเนี่ยให้มันได้ยิน คนเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆเวลาเราจะ set macro ได้อะเราต้องรู้หลักการก่อนครับว่ามันสามารถทำได้หรือมันสามารถทำไม่ได้ แล้วมันจะต้องกดยังไง เนี่ยอันนี้คือผมใช้มือกดนะ เอาเป็นว่าจบแค่นี้นะครับ